อ้าวไอ้นั่นไปไหนวะไอ้นาง นี่วันจันทร์เลขเด่นเรามีอะไร เมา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  ถ้าเรามีสามเราก็ต้องมีสามหนึ่ง เก้าสาม วันนี้เรามีสามเว้ย เออแล้วมันจะมาสามเลย วันนี้วันจันทร์ เรามีสามเรามีเก้า ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนไปวันนี้ป้าวันจะพาไปเที่ยวลาวกัน เออซื้อตั๋วเรือกันหมดหรือยัง ไป ก็ไม่รู้เนาะเรือลำไหนไอ้ส้มโอเขานั่งมั่งเนาะ <laughs> ป้าวันไม่ไปนะเรือลำไหนที่ส้มโอนั่งอ่ะ <laughs> น้องๆไปคนเดียวนะ <laughs> ไปก่อนจะก่อนจะนั่งเรือไปเที่ยวประเทศลาวก็ไปฟังคำเตือนสักนิด <laughs> นางไปไหมอ่ะ <laughs> ไม่เรือลำนั้นกูไม่ไป <laughs> โอ้ขนาดไม่สบายนะนี่ <laughs> คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ อันนี้ป้าวันก็ขอเวลานอกสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรหวยนะคะอของฮานอยและลาวนะคะที่น้องๆได้สอบถามเข้ามานะคะ สูตรโบราณก็จะมีอยู่สามสูตรนะคะสูตรตั้งหลักจะมีทั้งหมดสิบสองสูตรนะคะสูตรพิเศษซึ่งเอาไว้จับเลขเด่นจะมีสี่สูตรค่ะนะคะ สูตรเทียบเลขและหาเลขเด่นจะมีสิบเอ็ดสูตรค่ะ สูตร สูตรสูตรสูตรเทียบเลข ก็จะมีอยู่สองสูตรทั้งหมดชุดหนึ่งพอดีเลยจะมีทั้งหมดสามสิบสองชุดสามสิบสองสูตรนะคะหนึ่งชุดคือสามสิบสองสูตรค่ะอันนี้คือชุดของเขาค่ะ นะคะก็อย่างเช่นที่ป้าวันมีอยู่ ชุดหนึ่งก็จะมีสาม สามสิบหกสูตรสามสิบสองสูตรค่ะ คือจะครบสูตรเขาเลยถ้าแปดสูตรเก้าสูตรสามสูตรนั้นคือไม่ใช่ค่ะนะคะ คือเป็นหนึ่งหนึ่งในห้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ไอ ดี ไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ อ๋อวันนี้ป้าวันขออ่าแจ้งหน่อยว่าธูป ของมาแล้วลูกสาวกลับมาแล้วค่ะนะคะของพร้อมส่งค่ะของพร้อมส่งนะคะน้องๆคนไหนสนใจธูปก็ ทักไลน์มาเลยค่ะของพร้อมส่งค่ะตอนนี้ของพร้อมส่งละ นะคะเพราะว่าชุดแรกมานี้ไม่ถึงชั่วโมงก็หมดแล้วอะค่ะ อันนี้ก็ น้องๆเขาได้ไปเอาที่อะไรอะกรรมการมัคคทายกกรรมการมั้งนั่นนะมั้งใช่อะ ไปเอามาแล้วค่ะ ล็อกนี้เอามาเยอะค่ะเอามาเยอะ นะคะน้องๆสนใจก็ทักทัก ไอ ดี ไลน์มาค่ะเพราะว่าจะมีเลขทักษาแปลเลขธูปให้เรียบร้อยค่ะนะคะซึ่งเลขทักษาเนี่ยสามารถจะเอามาจับกับเลขธูปพี่เลขธูปพี่ไข่นี้ได้เลยนะคะซึ่งป้าวันก็ได้ตั้งเลขไว้ให้แล้วเนาะ อย่างเช่นน้องจุดได้ศูนย์ห้าสองอย่างเงี้ยคือเลขทักษะที่ป้าวันแปลไปให้เนี่ยคือใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไลน์มานะคะเดี๋ยวป้าวันจะใส่ให้ทุกทุกทุกถุงอะค่ะทุกถุงที่น้องอทัก ไอ ดี ไลน์ที่จองเข้ามานะคะสนใจก็ทักไลน์เข้ามานะคะทั้งหมดก็จะมีอ่า หนึ่งร้อยหนึ่งอันเพราะว่าอันนี้พิเศษ อันนี้เขาแถมให้ไว้จุดปีหน้าค่ะ <laughs> ปีนี้จุดไม่ได้นะคะปีนี้อ่ะ <laughs> อันนี้ต้องจุดปีหน้าค่ะเล่มแรกนี่นะคะ อ่าแต่ข้างหลังนี่จุดได้ค่ะถ้าอย่างน้องๆอ่าจุดปีละเล่มก็นู่นนะคะจุดได้ถึงชาติหน้าเลยค่ะนะคะ อ่า อย่างเช่นป้าวันนี้จุดเดือนละเล่มป้าวันจุดได้โน่เดือนอ่า ปีหน้าค่ะของป้าวัน <laughs> แต่ตอนนี้คงต้องจุดทุกวันละมั้งเห็นน้องๆถามหากันเยอะจังว่าทำไมไม่จุดธูปพี่ไข่ทำไมไม่จุดธูปพี่ไข่ อ่าอาค่ะเดี๋ยวให้ป้าวันหายดีสักนิดเนาะป้าวันก็ไม่ค่อยสบายถ้าน้องๆสนใจน้องๆก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาเลยนะคะอ่าเพิ่มเพื่อนแล้วก็ ดับเบิลยู เอ เอ็น สองสองสี่ห้าห้านะคะราคาจับต้องได้ค่ะสองเก้าเก้าพร้อมส่งฟรีนะคะสองเก้าเก้าพร้อมส่งฟรีค่ะ ธูปทั้งหมดมีหนึ่งร้อยหนึ่งอันค่ะอีกอันนึงเขาให้จุดปีหน้าค่ะ <laughs> ป้าวันหยอกเล่น นะคะน้องๆสนใจก็ทักไลน์เข้ามาค่ะโหธูปสวยนะนี่ โอ้มาล็อกนี้สวยจังเลยธูป สาว่าจุดแล้วสงสัยออกรางวัลที่หนึ่งปังๆแน่ๆเลย เออเนาะ น้องๆทักไลน์มาน้องๆก็จะได้ตัวเลขทักษะของป้าวันไปซึ่งตัวเลขทักษะที่ป้าวันใส่ไปให้เนี่ยถ้าน้องๆเก่งเนี่ยน้องๆสามารถดึงตัวเลขออกมาแล้วก็เอาไปวินซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นนอยเป็นลาวนะคะซึ่งป้าวันก็ให้ด้วยแล้วก็ ช่วยแอดมินเขาด้วยเนาะเด็กๆอ่ะคือทำงานเงินเดือนก็ไม่พอจากทำงานเดือนสองสามหมื่นเงินเดือนลดลงอ่ะอืมก็สงสารอ่ะคือค่าใช้จ่ายเขาก็ไม่พอเนาะเขาก็ต้องหารายได้แล้วป้าวันก็ไม่ได้มีเงินเดือนให้เขาอ่ะเนาะแอดมินอ่ะ อืมป้าวันก็ช่วย นั่นแน่ถามว่าเออเนี่ยป้าโปรโมทให้แล้วขายให้แล้วเนี่ยให้เปอร์เซ็นต์ไหมอ่ะเขาบอกเขาไม่มีให้หรอก <laughs> หยอกหยอกป้าวันหยอกเขา <laughs> เห็นดู เนาะเศรษฐกิจอย่างนี้โอ้ยย่ำแย่ไปตามๆกัน ป้าวันก็ เนาะยังไงน้องๆสนใจก็ทักเข้ามานะคะยังไงก็ได้เลขทักษะของป้าวันไป ถ้าน้องๆขี้เกียจจุดน้องๆก็เอาเลขทักษะของป้าวันนะซึ่งใช้ได้ตลอดชาติยันถึงชาติหน้าค่ะนะคะทักษะที่ป้าวันใส่ให้ไปทุกห่อทุกถุงป้าวันจะใส่ทักษะไปให้ทุกแผ่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เอาไปให้อ่าเดี๋ยวแอดมินเขากลับมาก็ไปให้เขาซีล็อกให้ นะคะซึ่งถ้าน้องๆดึงตัวเลขเก่งเนี่ยน้องๆสามารถดึงออกมาแล้วก็วินซื้อได้เลยค่ะนะคะซึ่งตัวเลขทักษะของป้าวันเนี่ยจะทำกับ วันน่ะคือวันไหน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 ทุกวันนะคะเหมือนน้องๆจุดทุกวันก็อันนั้นก็คือทุกวันค่ะเพราะป้าวันก็ได้เขียนรายละเอียดไว้ให้แล้วอ่ะเนาะ อืมได้ทั้งธูปได้ทั้งตัวเลขซึ่งอย่างน้องๆที่ทำเลขไม่เป็น ก็สามารถ เอาทักษะป้าวันอย่างเดียวไปซื้อได้เลยนะคะดึงดึงเลขออกมาให้อย่างเช่นป้าวันใส่ไปให้สามตัวเงี้ยน้องก็ดึงออกมาสองตัว อืมก็จับวินกันเลยจับวินข้างบนสามตัวก็ได้ละไม่ยากหรอก นะคะอย่างจุดธูปพี่ไข่ได้สองตัวสามตัวอย่างเงี้ยก็ดึงเอาตัวเลขนั้นตรงท้ายออกมาสองตัวมาจับวินธูปพี่ไข่เลย นะคะ เนาะป้าวันก็สอนวิธีละอืมพูดเยอะก็ไม่ดีน้องๆสนใจก็ทักไลน์มานะคะของพร้อมส่งค่ะ เพราะว่าของล็อกนี้เข้ามาเยอะถ้าช้าเดี๋ยวหมดนะคะ <laughs> เออแล้วป้าวันจะพูดอะไรอีกอ่ะนี่ค่ะสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์เข้ามานะคะเพิ่มเพื่อน ดับเบิลยู เอ เอ็น สองสองสี่ห้าห้าค่ะ อืมค่ะ ก็อย่างสูตรก็เนาะ ป้าวันก็ทำมาแค่ร้อยชุดซึ่งตอนนี้ก็มีน้องๆสั่งจองเข้ามาเนี่ยก็ห้าสิบกว่าชุดละเกือบจะหกสิบชุดละ ก็เหลือไม่กี่ชุดแล้วค่ะนะคะ ป้าวันก็ขอแจ้งให้ทราบเพราะว่าป้าวันทำปล่อยให้แค่ร้อยชุดแค่นั้นแหละป้าวันจะไม่ให้พร่ำเพรื่อค่ะนะคะ เพราะว่าชุดต้นฉบับเนี่ยคือเท่าแก่ร้านข้าวสารที่ป้าวันไปซื้อเขาประจำเนี่ยเขาก็ขอซื้อซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าซื้อแล้วเนี่ยห้ามเอาไปเผยแพร่อีกป้าวันก็โอเคก็ให้อะค่ะ คือให้ด้วยอะไรด้วยเพราะเขาก็คงเห็นว่าป้าวันนั้นแก่เยอะแล้วด้วยแหละ <laughs> เดี๋ยวก็ไม่สบายเดี๋ยวก็ไม่สบาย <laughs> ถ้าแก่ร้านข้าวสารว่าถ้าลื้อตายแล้ววะไปเอาที่ไหนอะวะ <laughs> ยังไม่ทันจะไปเลยเขาแช่งป้าวันละ ถ้าลื้อตายแล้วรู้ว่าไปเอาที่ไหนวะ <laughs> เออป้าวันก็บอกอ่ะวะตายแล้วลื้อก็หยุกเล่งนะ <laughs> อีก็หัวเราะใหญ่เลย เออนะคนแก่ๆหยอกกันก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปก่อนป้าวันหรือป้าวันจะไปก่อนเขา <laughs> เขาก็คงซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเขาเนาะเพราะว่าลูกสาวเขาลูกชายเขาชอบอะค่ะชอบ ชอบเสียงดวงอะไรประมาณเนี้ยหวยหวยรัฐบาลนะเวลาเขาวิ่งตัวสองแสนสามแสน ลูกเขาวิ่งอะนะคะ บางตัวเป็นล้านเขาวิ่งถ้าเลขเด็ดๆนะนะหวยรัฐบาล เด่นราวในวันนี้ลาววันนี้นะป้าวันคิดว่ามีเฮ่เฮ่ จะเฮหรือจะฮา ไม่รู้ป้าวันไม่รู้อาจจะร้องก็ได้ เนาะ เออ ไม่รู้ดิ เพราะว่าลาวกับฮานอยวันนี้อ่ะคือตัวเลขเขาเหมือนกันเป๊ะเลย อ่า อาจจะมาหนึ่งหรืออาจจะมาสองก็ได้นะคะ อาจจะมาหนึ่งหรือมาสองก็ได้ วันนี้ป้าวันอารมณ์ดีนะนี่ อะค่ะนี่ป้าวันเน้นให้หนึ่งนะคะลาวป้าวันเน้นให้หนึ่งค่ะ นะคะวิ่งให้ทะลุประตูบ้านพอ ไม่ต้องไม่ต้องทะลุดินทะลุฟ้าเหมือนฮานอยละ เดี๋ยวป้าวันดูสูตรก่อนแต่ป้าวันคิดว่าไม่พลาดนะวันนี้ คิดว่าคิดว่า วันนี้นะเลขน้อยป้าวันนะ เลขน้อย อ๋อเลขน้อยอะ เลขทักษะไอ้เลขตั้งหลักแล้วก็เลขโบราณ ชนทั้งนอยชนทั้งเลขโบราณชนทั้งลาวค่ะชนกันปึ้งปังปึ้งปังไปหมดเลย แล้วก็ชนอยู่ที่อ่าเลข อ่าตั้งหลักคูณห้าเลขเลขคูณห้าสูตรคูณห้า ชนกันแบบสนั่นหวั่นไหวค่ะชนกันแบบ ไม่รู้นี่ ว่าจะมาตัวไหน แต่คิดว่าป้าวันคงเน้นให้ไม่พลาดนะถ้าสูตรป้าวันไม่หลุดค่ะ คิดว่าไม่พลาด อืม คิดว่านะ คิดว่าคิดว่าไม่พลาด อันนี้ก็กันทุนไว้นะคะเผื่อมันลื่นเผื่อมันลื่น สองนี่ก็อย่าทิ้งนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนงบน้อยก็ดูไปก่อนนะคะเพราะว่าป้าวันเองก็ทดสอบสูตรอยู่เนาะ ว่าสูตรงวดนี้เขาจะเป็นยังไงซึ่งอันนี้ป้าวันงวดที่แล้วนี่ป้าวันเน้นผิดใช่ไหมเพราะเขาผิดตำแหน่ง มางวดนี้เนี่ยป้าวันตั้งตำแหน่งใหม่ทั้งหมดลาวว่า แล้วก็ งวดที่แล้วเนี่ยคือสูตรเขาไม่พลาดค่ะเขาไม่พลาดแต่ป้าวันนั้นจับพลาด ซึ่งตอนนี้เนี่ยป้าวันก็มาตั้งตำแหน่งอ่าเลขที่ว่าเราจับเลขเด่นนะคะนะคะป้าวันก็มาตั้งตำแหน่งใหม่หมดเลยคือต้องสลับตำแหน่งว่าต้องให้เขาอยู่ตรงนี้ถึงว่าเขาจะหลุดหรือว่าเขาจะตัวเลขจะเคลื่อนก็ให้เคลื่อนมาประมาณสักหนึ่งถึงสองตัวแบบเนี้ยคือไม่ให้เขาเคลื่อนไปไกลเกิน นะคะยังไงป้าวันคิดว่าไม่พลาดค่ะวันนี้นะคะ ถ้าพลาดก็เอาใหม่ค่ะงวดหน้านะคะ แต่ป้าวันคิดว่าไม่พลาดอะค่ะงวดนี้ เนาะยังไงก็เบาๆกันเนาะซื้อดูตัวเลขเพราะว่าป้าวันก็จะซื้อค่ะป้าวันจะซื้อดูตัวเลขนะคะ ถ้าถามว่าป้าวันป้าวันชอบชุดไหน ป้าวันจะบอกป้าวันชอบชุดนี้ นี่ นี่ แล้วก็นี่ ป้าวันชอบนะ เนี่ยโอกาสที่จะมาสูงแล้วก็นี่ จุดนี้มันชนกับอ๋อสูตรไหนแล้วอะ อืม หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่แปด เนี่ยชอบแค่เนี้ย อันนี้ก็ สวยนะเลขสวย เลขสวยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีโอ้สงสัย คิดว่าเนี่ยสองชุดเนี่ย สี่ชุด นี่แหละ บรรดาสี่ชุดเนี่ย <coughs> อาจจะมา เนี่ยอาจจะมา บนและล่างก็ได้หรืออาจจะมาหนึ่งชุดนะคะถ้าประวันดูสูตรไม่ผิด นะคะ แต่วันคิดว่าไม่ผิดนะงวดนี้ ลองดูค่ะน้องๆคนไหนที่ทุนน้อยก็เบาๆนะคะลองดูก่อนว่าเป็นยังไงเพราะประวันเองก็เป็นช่วงที่ว่าทดลองสูตรนะคะ ก็ทดลองดูสักงวดนี้ถ้างวดนี้ผ่านก็คือสูตรนี้ปล่อยได้เลยแต่ถ้าถามว่าปล่อยได้เลยไหมยังปล่อยไม่ได้เพราะประวันยังไม่เสร็จค่ะ ประวันเพิ่งล่างอ่าสูตรอ่าอะไรอ่ะ อ๋อ สูตรตั้งหลัก เพิ่งได้ไปเจ็ดแผ่น <laughs> มัวแต่ทำหวยลาวแล้วก็ทำหวยนู่นหวยนี่ให้น้องๆเนาะเอาน้องๆแคปค่ะ ลาวนะคะลาวค่ะลาวของวันนี้ค่ะ อ้าวทำไมป้าไปเขียนฮานอยอ่ะเอ้า บอย ไม่ใช่ลาว ลาวค่ะ ลาวนะคะลาวยี่สิบแปดค่ะ เดือนสองหกห้าค่ะ อ่ะค่ะลาวค่ะ ลาวของวันนี้นะคะ แคปค่ะแคปค่ะแคปนะคะ เมื่อวานคิดว่าไม่พลาดนะวันนี้ ตัวนี้อาจจะมาทั้ง ทั้งไทยไอ้ทั้งไทยทั้งนอยทั้งลาวก็ได้นี่ สองชุดเนี่ย ถ้าถ้าประวันดูไม่พลาดอ่ะนะ อาจจะมาทั้งทั้งนอยทั้งอ่าลาวหรือว่าทั้งอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ประวันจับอะไรให้มั่งอ่ะประวันจำไม่ได้หรอ มีไหมประวันจับอะไรให้ โอ้นี่เรามีอันนี้หรอกของฮานอยเนี่ย ไม่รู้นี่อาจจะขึ้นนอยพิเศษหรือว่าจะลงนอยวีหรือว่าจะลงนอยอะไร นอยนอยปกติ ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปหาจับเอานู่นประวันประวันต้องดูนอยพิเศษก่อน เดี๋ยวป้าวันจะเป็นล่านอยปกติกับนอยวีค่ะ เพื่อนๆคนไหนจะตามป้าวันมาก็ตามมานะคะ ไปล่าสองนอยซึ่งเราก็ประหยัดต้นทุนเยอะเนาะเราไม่ต้องไปไอ้นี้ให้มากอย่าไปซีเรียส อันนี้ค่ะน้องๆสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์เข้ามานะคะสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์เข้ามาค่ะของพร้อมส่งนะคะของของพร้อมส่งค่ะ นะคะ อ่ะค่ะ นี่ ไอ ดี ไลน์ค่ะ น้องๆแคปนะคะแคปนะคะก็น้องๆก็มีน้องๆหลายคนเนาะที่อ่าได้โอนได้สมทบได้ร่วมสมทบซื้อข้าวสารขนมไปแจกให้เด็กๆเนาะซึ่งป้าวันก็ ตั้งแต่ฝนตกมาเมื่อวานวันนี้ก็วันนี้ก็ไม่สบายวันนี้ฝนไม่ตกแต่ไม่สบายไม่ได้ออกไปแจกทีค่ะนะคะซึ่งของก็เต็มหลังทั้งหน้ารถหลังรถเต็มเลยไม่ได้ออกไปแจกค่ะป้าวันไม่ค่อยสบายนั้นลูกไม่ให้ออกไป เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ถ้าป้าวัน ค่อยยังชั่วเดี๋ยวป้าวันค่อยพาไปแจกแถวหลังบ้านเนี่ยค่ะนะคะ ซึ่งสองสามวันแล้วก็ฝนตกเยอะไปไหนไม่ได้เลยพายุเข้าอะค่ะ ตกไม่ลืมหูลืมตาเลยเนาะ ค่ะยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีนะคะไม่ว่าจะเอาตัวเลขตัวไหนป้าวันไปซื้อก็ขอให้น้องๆจงเฮงๆปังๆอันนี้ป้าวันก็มาย้ำอีกทีเวลาน้องจะจุดนะคะให้น้องตั้งจิตอธิษฐานนะโมสามจบแล้วตรงนี้เขาก็จะมีคาถาบูชาพี่ไข่ให้นะคะ ก็ขอท่านนะเนาะว่าให้เอ็นดูสงสารเมตตาลูกลูกลำบากงานก็หาไม่มีงานหากินก็ไม่พอจะกินก็ขอให้พี่ไข่เอ็นดูสงสารเมตตาลูกหลานเนอะประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานนะคะ ก็ น้องๆจะถวายอะไรก็บอกท่านไปเนาะจะถวายน้ำแดงจะถวายขนมเปี๊ยะจะถวายอะไรก็แล้วแต่อย่าไปขอแบบ เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ ให้ขอขอให้ลูกได้สักสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเช่นป้าวันเนี่ยป้าวันขอพี่ไข่นะพี่ป้าวันจะขอเออให้ให้ อ่าไม่เท่านะได้สักร้อยนะลูกเนอะสี่ซ่าห้าสิบบาท สี่ซ่าห้าสิบบาทภาษา อ่าเทพเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนค่ะนะคะอย่าไปขอเขาแบบขอสักสองล้านสามล้านขอสักสองแสนสามแสนนั้นไม่ได้แน่นอนค่ะให้ขอเป็นสิบยี่สิบอืมขอร้อยหนึ่งนั่นสูงสุดแล้วนะคะเวลาขอนะคะซึ่งพี่ไข่เนี่ย ท่านเป็น เทพเจ้าแห่งโชคลาภไม่ว่าใครจะขออะไรท่านให้หมดคือท่านช่วยหมดนะคะแต่จะช่วยช้าช่วยเร็วหรือช่วยแบบไหนเนี่ย อันนั้นค่อยว่ากันแต่ว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยขึ้นชื่อลือชาค่ะไม่เคยผิดหวังนะคะ ค่ะยังไงก็ขอให้น้องๆสมหวังเนาะวันนี้ลาวก็ขอให้มาเด้อพี่ไข่เอ้ยอย่าให้ลูกหลานผิดหวังนะ ไปเตะกองฉลากลาวให้ออกนะเลขที่แม่เท่าเน้นให้เอาค่ะ อันนี้ฮานอยน้องๆก็คงเห็นกันหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะ เลขนี้ป้าวันก็เน้นให้ล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปล่ากันที่ปกติกับ V ถ้าปกติกับ V ไม่มาเราล่าถึงลาว วี ไอ พี เลยแต่ถ้ามาสองนอยนี้แล้วก็ไม่ต้องไปแล้วนะคะ เพราะถ้ามาสองนอยนี้แล้วเนี่ยคือเลขเขาไม่ไปแล้วค่ะนะคะถ้าเลขไม่มาคือไปนุ่นแน่นอนนะคะ เอาค่ะ แคปค่ะป้าวันจะไปละวันนี้นอยกับลาวคือเลขเหมือนกันเพราะว่าเลขชนเลขตั้งหลักป้าวันนะคะนะคะ ชนทั้งสูตรโบราณชนทั้งเลขตั้งหลักนะคะ ยังไงก็ให้น้องๆโชคดีเนาะไปป้าวันก็จะไปลุ้นฮานอยละแต่ว่าพิเศษไม่ไม่ได้เข้าไปอันนี้หรอก เพราะว่า ป้าวันจะดูก่อน ดูต้นทางเลขก่อนว่าเขาไหลไปทางไหน เดี๋ยวเราเข้าไปอัดตึมตึมตรงนั้น เนาะไป ค่ะยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีทุกคนนะคะสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์เข้ามานะคะของพร้อมส่งค่ะสวัสดีค่ะขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะ